Going back to the way, going back to the way that it used to be, when things were much better.
โอ้ยนี่ทำไมกี่เรือเนี่ยเนี่ยพี่พี่เคเอ้ย
โอ้สามเรือครับเอ๊ะเดี๋ยวนี่มานี่ครับ
ใครเอ่ย
ทำความรู้จักกับเออ ครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของนี่ครับบ่อหินโฮมสเตย์ครับ
เดี๋ยวนี้จะพาไปไหนพี่
เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปดูธรรมชาติของป่าชายเลนกันก่อนนะครับ
โอ้ยงั้นเดี๋ยวไปดูแล้วไปดูแล้วงั้นเดี๋ยวไปขึ้นเรือไปเลยนะโอเคไป
ตรงนี้นะครับก็คือจุดดำน้ำ อีกแห่งหนึ่งนะครับที่ว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับในเรื่องของปะการังนะฮะ แล้วก็เป็นจุดใหม่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าที่นี่มีปะการังพวก ดอกไม้ทะเลนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปลาที่เป็นปลาสวยงามนะครับเช่นปลาโนรีปลาผีเสื้อนะครับที่นี่เรียกว่าเกาะยานะครับแล้วก็เป็นเกาะที่อยู่ใกล้ชายฝั่งมากที่สุดตอนนี้เราจะมีอ่าวบุญคงนะครับซึ่งเป็นจุดที่มีการพายเรือคายักสามารถไปดูหินงอกหินย้อยและก็เพิงผาต่างๆที่อ่าวบุญคงสวยงามมากครับตรงบริเวณนั้นนอกจากนั้นเราก็ยังมี พายคายักเข้าไปในป่าชายเลนนะครับซึ่งเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยว ค่อนข้าง adventure นะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา พายเรือที่นี่รู้สึกว่าทุกคนก็ชื่นชอบนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ชยานันท์แก่นแก้วนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะสาขาจังหวัดตรังนั่นเองสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการคนกีฬาพาเที่ยวนะครับวันนี้นี่ผมไปเที่ยวมาหลายที่เหลือเกินนะฮะที่อื่นที่มาจังหวัดตรังแล้วเนี่ยที่ผมไปมาแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างครับพี่ครับ
จริงๆเดี๋ยวพี่ขอเล่าให้ฟังก่อนว่า
ครับ
image ทางด้านการขายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศ
เออมีอะไรมีอะไร
ที่ขายจังหวัดตรังเนี่ยเราขาย
ครับ
blue and green blue หมายถึงสีฟ้าสี
น้ำทะเลโอ้โหชัดเจน
น้ำทะเล green เนี่ยสีเขียว
ป่าไม้
ป่าไม้
อ๋อครับ
ฉะนั้นที่นี่ถ้ามาแล้วจะต้องสัมผัสกับธรรมชาติตั้งแต่
ครับ
ต้นน้ำก็คือป่าเขา
ป่าเขา
ท้องทะเล
ครับ
นะคะแต่ที่เป็นไฮไลท์ที่คุณตุ๊กได้ไปไปมาก็คือ
ครับ
สวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้นะคะซึ่งที่นี่
ใช่ครับ โหใหญ่มากอ่ะ
ค่ะใช่มีแห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็น
แล้วฮะ
Canopy Walkway นะคะ
โอ้โหใช่
เดินชมต้นเรือนบนเรือนยอดไม้นะคะซึ่งไม่มีที่ไหนแต่ที่เรากำลังจะเพิ่มเติมให้เป็นสินค้าใหม่ก็คือ
ครับ ครับ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนหรือว่าโฮมสเตย์นะคะ
อืมครับโฮมสเตย์นั่นเอง
ซึ่งเราต้องการให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามา เที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติด้วยแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชน
อืมครับ ของชุมชนชุมชนด้วย
ต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ อืมครับก็ได้ความรู้กันครบถ้วนเลยว่ามาจังหวัดตรังนี่สามอ
ค่ะ
อาหารอากาศออกกำลังกายแจ๋วเลยออกกำลังกายคือท่องเที่ยวนั่นเองนะครับทั้งทางธรรมชาติทางทะเลมีครบเลยนะครับวันนี้ทางรายการคนกีฬาพาเที่ยวขอบคุณมากนะครับที่กรุณาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังขอบคุณมากครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย